Ford Fiesta 1.6 S Sport ปี 2011 ครับ ไมล์น้อยๆ ราคาถูก 139,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกันไปเลย ซื้อสดไม่บวก VAT ราคานี้เน้นๆ บัตรประชาชนใบเดียว เอกสารครบ ขับขี่กลับบ้านได้เลย รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ใครตามหารถประมาณงบ 139,000 บาท คันนี้ตอบโจทย์ สัมภาระเอาไว้ได้เยอะเลยนะครับ เบาะภายในสวยงามจริงๆครับ วันนี้นำคลิปเต็มๆมาให้ดูกันว่า รถมือ 2 ราคา 139,000 บาท ราคาเท่ากับการผ่อนมอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันครับ ภายนอกสีขาวเดิมๆ บางๆ รอบคัน หน้าท้ายไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใดครับ แฮชแบ็กทรง 5 ประตู สวยงามแบบนี้ เอาไปประกอบอาชีพ เอาไปขับขี่ ส่งลูกหลาน ขนสัมภาระได้พอประมาณครับ ล้อแม็กจัดทรงมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างครับ ว้าว เป็นไงเพื่อนๆ สวยจัดจ้านลงตัวน่าใช้ครับ คันนี้ต้องบอกว่ารีบจองครับ จองผ่านร้าน 3,000 บาท ทั้งจัดไฟแนนซ์และซื้อสดครับ ได้คิวแรกเลยนะครับเพื่อนๆ อย่ารอช้าวันนี้ติดจองกันมาหลายคันแล้วนะครับ ต้องรีบครับ ตอนนี้กระแสรถมือ 2 กลับมาอีกแล้ว เพราะมันถูกลงเยอะเลยนะฮะ ตอนปีที่แล้วยังอยู่ประมาณแสนปลายครับ แสนกลางแล้วก็ลดมาแสนต้นๆครับ วันนี้จัดได้จัดเลยครับ 0885845375 ครับ ที่นี่ต้องบอกว่าส่งรถจริงจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดูแลเป็นศูนย์บริการขนาดใหญ่ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความไม่ปลอดภัยครับ ที่นี่จัดให้ครับ